เนี่ยก็ จากก็เป็นการจัดตั้งครับในการติดอาวุธไปนะครับ ผมเรียกว่ารากฐานความเป็นมาในทางความคิดเนี่ย มันเป็นรากฐานแห่งอำนาจรัฐมันเกิดมาจากปากกระบอกปืนครับ มันมาจากความเป็นจริงในทางประวัติศาสตร์มาจากความเป็นจริงในทางการเมืองและมาจากความเป็นจริงในการเคลื่อนไหวในการต่อสู้ มันก็คือการแปลความคิดไปสู่การปฏิบัติ ในเมื่อความคิดต้องจัดตั้งกองกำลังอาวุธมันก็เลยต้องปฏิบัติในการจัดตั้งกองกำลัง ขอย้อนกลับมาพูดถึงการต่อสู้ของประเทศไทยอีกล่ะ แกนนำทั้งหลายเนี่ยครับ ไอ้อันอื่นไม่ต้องพูดถึงอาล่าสุดเสรีไทยเนี่ย คุณได้แปลความคิดและบทเรียนทางประวัติศาสตร์ไปสู่การปฏิบัติหรือไม่ครับ เพราะฉะนั้นผมอยากให้เอาตรงนี้มาเป็นอุทาหรณ์ให้กับยังท่านด้วยนะครับ ว่ายกระดับการต่อสู้ได้แล้วนะฮะ แล้วมีอีกข่าวหนึ่งครับที่ผมขอพูดก่อนตอบคำถามนี้นะฮะก็คือมีข่าวก่อนหน้านี้เมื่อวานนี้เนี่ยว่าโอ้ยรัฐบาลไทยมันไปขอกับบริษัทไลน์ของญี่ปุ่นว่าจะขอเข้าสู่ข้อมูล ซึ่งบอกตรงว่าตอนนี้ก็มีข่าวปฏิเสธออกมาจากบริษัทของญี่ปุ่นแล้วนะครับว่าไม่เป็นความจริง คือ แหมญี่ปุ่นเนี่ยเขาก็ต่อต้านการรัฐบาลไทยอยู่แล้วอย่างเมื่อวานเนี่ยเขาก็เอา อะไรนะเอาตัวแทนของทูตเนี่ยมาสอบถามเรื่องการไทยของมิยุกิ คือเขามาถามอยู่เนี่ยเหมือนกับ ซาอุเขามากดดันเขามาถามอยู่เรื่อยความคืบหน้าเรื่องคดีอาลูวาลี่ความคืบหน้าเรื่องเพชรเขาก็มาถามอยู่เรื่อยนี่ญี่ปุ่นเขาก็ถามอยู่ แล้วอีกอย่างหนึ่งครับญี่ปุ่นเนี่ยเขาเป็นนักธุรกิจแล้วคนทำธุรกิจเนี่ยเขาไม่โง่หรอกครับถ้าสมมุติว่าข่าวนี้เผยแพร่ออกไปนะครับว่ารัฐบาลไทยเนี่ย นะครับสามารถแฮกข้อมูลของลูกค้ารายได้เนี่ย ผมบอกได้เลยครับบริษัทนี้เจ๊งเลยนะฮะพับปิดไปเลย เพราะฉะนั้นวันนี้มันก็มีข่าวปฏิเสธออกมาแล้วเพราะฉะนั้นอย่าไปเชื่อข่าวนี้นะครับ เรื่องมัน คือพูดง่ายว่าบริษัทญี่ปุ่นเขาไม่โง่ให้ไอ้พวกทหารขบฏมาแฮกข้อมูลของลูกค้าไปได้ของลูกค้าที่กำลังเผยแพร่ในไลน์ได้ที่กำลังตอบโต้กันในไลน์นะฮะ ก็ เอาละครับคราวนี้ก็มาถึง เวลาตอบคำถามกันได้แล้วนะฮะ เอาท่านแรกเลยครับลุงยุทธนะฮะ คุณกาซีลองก่อน คุณกาซีลองได้แสดงความเห็นมาว่า เสรีไทยควรประกาศเรื่องระบอบการปกครองไปเลยนะครับ เรื่องวัฒนธรรมด้วยไม่งั้นก็กราบกันอยู่แบบนี้ตลอดไป คิดว่า คิดจะนำ อะไรเนี่ย คิดจะนำควรจะมียุทธศาสตร์ที่นำไปสู่ชัยชนะ วิธีการแนวทางที่จะนำไปสู่การปฏิวัติ ครับความเห็นของคุณกาซีลองนี้ผมก็ขอพาสหรือผ่านไปยังเสรีไทยด้วยนะครับ นี่ก็คือหนึ่งในมวลชน หนึ่งในนักต่อสู้ที่เขามีความคิดว่าอย่างนี้ นะครับ เพราะฉะนั้นคุณกล้าได้แล้วครับ ถ้ายังไม่กล้าการต่อสู้การออกมาต่อสู้ของเสรีไทยถ้าลงทุนไปถึงยุโรปนั้น มันก็จะเป็นการสูญเปล่านะครับ ตอนนี้ก็มาถึงอีกท่านหนึ่งลุงยุทธนะครับ โพสต์ว่า คนที่สนับสนุนเสรีไทยในประเทศจะมีมากหรือเปล่าไม่ทราบได้ เพราะเกือบทั้งหมดเห็นแต่ในอินเทอร์เน็ต ทางกายภาพ หาแทบไม่ได้เลยพูดกับใครก็ไม่ได้ว่าเราสนับสนุน กับเสรีไทยเพราะไม่รู้จะพูดอย่างไรนอกจากบอกว่าต้องรอไปก่อน ท่านวิทยากรคิดอย่างไรครับ คือ ที่ลุงยุทธได้ประสบมาอย่างนั้นเนี่ย แล้วก็ได้เล่ามาให้ผมฟังเนี่ยนะครับ ก็เป็นเพราะสาเหตุนี้นะครับว่ายุทธศาสตร์ของเสรีไทยเขาต่ำไงทำให้คนที่จะสนับสนุนเนี่ย ไม่รู้จะเอาไปบอกต่อไม่รู้จะไปขยายความกับมวลชนอย่างไรไงครับ ก็คือสรุปแล้วว่า ปัญหามันอยู่ที่ยุทธศาสตร์นั่นแหละที่ผมพูดไปในรายการวันนี้ที่ย้ำกันไปเนี่ย ยุทธศาสตร์คุณต่ำแล้วเนี่ยไอ้ยุทธวิธีในการต่อสู้เนี่ย ก็ไม่รู้จะทำยังไงอ่ะ คือ เขาทำได้สูงสุดแค่นี้ไง นะครับ เพราะฉะนั้น ที่ผ่านมาเนี่ยเสรีไทยจึงมี feedback ไปในทางลบพอสมควรนะครับ เพราะว่ามวลชนเริ่มเบื่อหน่ายแล้ว รวมมวลชนเริ่มมองเห็นแล้ว ว่า คุณนี่ยังไงยุทธศาสตร์คุณก็เหมือนกับนปช.นั่นแหละ นะฮะ มาถึงลุงยุทธอีกนะครับ คือคุณลุงยุทธเนี่ย ผ่านไปถึงเสรีไทยถามเสรีไทยนะครับว่า เมื่อไหร่คุณจะลุก เมื่อไหร่จะปลุกมวลชนให้ลุก เอาแค่พุ่งเป้าไปที่ ผัวทองแดงเนี่ยก่อนก็ยังดี <laughs> อันนี้ก็เป็นคำถามนะครับ ที่ฝากไปยังเสรีไทยนะฮะ ว่าเมื่อไหร่คุณจะเอาสักทีหนึ่งนะฮะ ตอนนี้คุณนกแสกร้องโพสต์มาว่าประยุทธ์จะกลายเป็น อะไรเนี่ยปูแล้วอุดมเดชจะกลายเป็นประยุทธ์แทนโดย มีมวลชนกปปส.ปลุกม็อบออกมาไล่แบบเดียวกับที่รัฐบาลปูเมื่อต้นปี นับจากนี้ไปไหมอ๋อผมว่าไม่อะครับ นะฮะ อุดมเดชคือพวกนี้เนี่ย โอกาสที่จะรัฐประหารซ้อนเนี่ยถึงแม้ว่าจะเชื่อถือทหารไม่ได้ก็ตามนะครับ แต่โอกาสที่จะรัฐประหารซ้อนในช่วงเวลาใกล้นี้ไม่มีทางครับเพราะว่าเขายังสานผลประโยชน์กันได้อยู่ มันขัดผลประโยชน์กันเมื่อไหร่เมื่อนั้นแหละครับหรือผลประโยชน์นั้นเนี่ยมันเพาะบ่มมาจนถึงไม่สามารถเจรจากันได้แล้วเนี่ยมันก็จะเอาหรือกดดันกันได้ที่แล้วเนี่ยมันก็จะ อุดมเดชก็มีโอกาสยึดอำนาจ เมื่อเป็นดังนี้นะครับผมจึงเรียกร้องอุดมเดชเลยนะครับคุณยึดอำนาจจากภูมิพลได้แล้ว ตอนนี้เนี่ยนะที่ผ่านมาเนี่ยนะครับ ทหารเนี่ยนอกจากเป็นขี้ตีน คือ มันไม่มีศักดิ์ศรีแล้วอะมันเป็นขี้ตีนอยู่ ไอ้อะไร อวัยวะที่ต่ำที่สุดของพวกเจ้าแล้วเนี่ย คุณยังมาเป็นไอ้ขนขอโทษนะผมเรียกว่าขนตูดของอีเปรมอีก ศักดิ์ศรีทหารไทยไม่เหลือแล้วเพราะไอ้เปรมเนี่ยมันเป็นคนของวังเวลาวังต้องการอะไรก็สั่งทหารใช้ทหาร เพราะฉะนั้นทหารยึดอำนาจจากวังก่อนครับ นะอุดมเดชเอาทันที ไอ้พวกทหารที่อวย เลยอย่างอายุธเนี่ย นะ ก็มีโอกาสครับถ้ามันขัดผลประโยชน์กันนะมีโอกาสครับเป็นไปได้ครับ อีกท่านหนึ่งคุณอะไรเนี่ยลิชาย2011สำนักข่าวญี่ปุ่นยังรู้เลยว่ากษัตริย์ภูมิพลเป็นผู้อยู่เบื้องหลังม็อบสุเทพ และประยุทธ์ยึดอำนาจมาจากนายกยิ่งลักษณ์ ทำแผนผังเป็นรูปชัดเจน ในเมื่อเขารู้กันทั่วโลกอย่างนี้เสรีไทยควรที่จะกล้าที่จะต่อสู้มากกว่านี้ ผมยัง อะไรที่เป็นชิ้นเป็นอันเลยหลังจากประยุทธ์ยึดอำนาจจากรัฐบาล ซ้อนรัฐบาลก็เหลวอำนาจพลัดถิ่น รัฐบาลพลัดถิ่นก็ไม่ทำ ครับผมก็ขอฝากข้อความนี้ไปยังเสรีไทยด้วยนะครับ นะฮะ ก็ทั่วโลกเขารู้หมดแล้ว เสรีไทยทำแกล้งไม่รู้ไปอยู่ได้ปะโท ก็อย่างที่ผมพูดในรายการเมื่อกี้เนี่ยคุณบอกว่าคุณทำหนังสือไปประท้วงในการรัฐประหารในประเทศไทยเนี่ยว่ามันไม่ดีมีส่งผลกระทบต่ออาเซียนเนี่ยนะครับเอเชียตะวันออกเฉียงใต้เนี่ยถ้าเกิดเขาถามคุณกลับอ่ะคุณจะมียุทธวิธีอะไรในการต่อสู้กับสถาบันกษัตริย์คุณก็เงิบสิครับ ตอบเขาไม่ได้ฮะถ้าเขาถามกลับคุณนะเพราะทั่วโลกเขารู้แล้วอ่ะ ก็อยากให้เสรีไทยไปปรับยุทธศาสตร์นะครับ นะฮะ ทีนี้ก็มาถึงอีกท่านหนึ่งคุณนกแสกร้องถามว่าฮ่องกงมีเบื้องหลังอะไรไหมครับและเกี่ยวอะไรกับการเมืองไทยบ้าง ถึงมี ผมไม่ทราบครับ หลังของฮ่องกงนะฮะผมไม่ทราบ ทราบจากข่าวก็เหมือนกับที่เรารู้เนี่ยฮะ บังเอิญคนที่ผมรู้จักซึ่งเป็นตัวแทนของรัฐบาลจีนช่วงนี้ก็เลยไม่ได้ไปถามเขาก็เลยยังไม่รู้เบื้องหลังนะครับแล้วคุณถามว่ามันจะเกี่ยวอะไรกับไทยการเมืองไทยบ้าง มันก็อาจจะเป็นโมเดลได้นะครับไอเลมันถึงห้ามแอบสั่ง นักข่าวไทยไงฮะห้ามเสนอข่าวการประท้วงในฮ่องกงเพราะกลัวมันจะเป็นโมเดลในการต่อต้านคสช.ในไทยนะครับ อันนี้ก็เกี่ยวกับไทยได้ก็ตรงนี้ฮะ อีกท่านหนึ่งคุณสิทธิชัยบอกว่าได้ยินว่าไอเลบอกไอ้เท่าเปรม ให้กำลังแก้ปัญหาบ้านเมือง นายแอนตี้ว่ามีความคิดเห็นอย่างไรโอ้ยพวกนี้มันก็เล่นละครฮะมันขัดกับ เปรมกับประยุทธ์เนี่ย นะครับเขาขัดกันอยู่นะฮะ อย่างที่ผมเคยนำเสนอไปบ้างแล้วนะครับ นะว่าคือเปรมเนี่ยมันเป็นคนของวังแต่ประยุทธ์เนี่ยมันไม่ยอม คือพูดง่ายว่ามันก็ไม่ยอมวังในบางเรื่องอ่ะ มันก็เลยขัดกันไม่ว่าจะเป็นเรื่องที่วังต้องการเอาคนของมันมาเป็นนายกแต่ยุทธจะเป็นเอง หรือเรื่องที่วังจะเอาคนของมันมาเป็นผู้บัญชาการทหารบก อะไรอย่างเงี้ย ไอ้ประยุทธ์ก็ขัดขวางอะไรประมาณนี้นะครับ เพราะฉะนั้นมันก็ขัดกันอยู่แล้วนะฮะแต่ขึ้นอยู่ว่ามันจะไอ้ความขัดแย้งนั้นมันจะพีคขึ้น จุดสูงสุดเมื่อไหร่ก็ยังไม่มีใครทราบนะครับ อีกท่านหนึ่งคุณ บางนาอะไรเนี่ยบอกว่าผมอ่านประวัติของซุนยัตเซนดร.ซุนยัตเซนแล้ว เขายัง มาหามวลชนทางการเงินที่ต่างประเทศเลยแต่นี่เงียบอย่างน้อยก็สู้ อย่างน้อยสู้ ต้องมาพูดกับนายทุน น้อยบ้าง อันนี้เขาก็มีอยู่แล้วครับนะฮะ เขาก็มีอยู่บ้างแล้วแต่เรื่องนี้ก็ ผมพูดออกอากาศไม่ได้นะฮะ เพราะมันเป็นอะไรที่ไม่ควรเปิดเผย อีกท่านหนึ่งคุณสิทธิชัยบอกว่าพูดถึงไอ้บอกภูมิพลทีไรผมนึก เสียดายตอน2498ที่จอมพลป.ล้มมันไม่ได้ แล้วก็ถูกมันล้มเอาซะเองเซ็งครับไอ้เฮียนี่อยู่ประเทศไทยไม่เจริญใช่ครับผมก็คิดอย่างนั้นนะ แล้วคุณสิทธิชัยบอกว่าคดีเรื่องฝิ่นที่ซานฟรานไม่มีความคืบหน้าแล้วใช่ไหมผมก็ไม่ได้ข่าวครับ แต่วันนี้ผมถึงพูดไปในรายการไงที่ว่าไอ้ฝิ่นเนี่ยที่เขาไปจับได้ที่ซานฟรานซิสโกที่มันยัดไปในสบู่เนี่ย นะครับ แล้วก็อะไรอ่ะ มันของโครงการหลวงหรือเปล่าก็ไม่รู้นะฮะท่านนะฮะคือผมถึงพูดไปไงว่า ไหนๆเสรีไทยก็อยู่ออกนอกประเทศไปแล้วนะครับ คุณจะใช้เรื่องนี้เนี่ย คุณจะทำกิจกรรมเรื่องนี้เนี่ยดำเนินการเรื่องนี้เนี่ยนะฮะ มันก็จะเป็นอะไรที่แหลมคมมากและจะได้ใจมวลชนด้วย เอาเป็นว่าวันนี้ไม่ว่าจะเป็นตัวผมเองรวมทั้งมวลชนที่มาให้ผมตอบคำถามและแสดงความคิดเห็นนั้นเนี่ย นะครับได้ ออกมาแสดงความ วิเคราะห์ต่อ ขบวนการของเสรีไทยนะครับว่าคุณมีจุดอ่อนอยู่ตรงไหน ผมก็หวังว่าเสรีไทยจะเอาเรื่องนี้ รับฟังเรื่องนี้นะครับไปเป็นอุทาหรณ์แล้วก็ปรับปรุงการต่อสู้ใหม่นะครับ สำหรับวันนี้ก็ การนำเสนอของผมก็จบลงแล้วครับ พบกันใหม่ในวันพุธหน้านะครับสำหรับวันนี้ขอลาไปก่อนครับสวัสดีครับ
ตื่นเถิดชาวไทยอย่าหลับไหลลุ่มหลง ชาติจะเรืองดำรงก็เพราะเราทั้งหลายถ้ามัวหลับมัวหลงเราก็คงมาลายเราต้องเร่งค้นคว้าตื่นเถิดชาวไทย บ้านเมือง ยามเฟื่องฟุ้งรุ่งเรืองก็อย่าลืมขวนขวายเผลอกลัวศึกมาเราจะพากันตายจำไว้เถิดสหายตื่นเถิดชาวไทย ตื่นเถิดชาวไทยอย่าหลับไหลลุ่มหลงชาติจะเรืองดำรง ก็เพราะเราทั้งหลายถ้ามัวหลับมัวหลง เราก็คงมาลายเราต้องเร่งขวนขวายตื่นเถิดชาวไทย ชาติไทย เราไม่น้อมยอมใครจะสู้จนชีพสลายหวังพดุงและทองเราพี่น้องหญิงชายอย่าให้ชาติสูญหายตื่นเถิดชาวไทย ตื่นเถิดชาวไทยอย่าหลับไหลลุ่มหลงชาติจะเรืองดำรง ก็เพราะเราทั้งหลายถ้ามัวหลับมัวหลง เราก็คงมาลายเราต้องเร่งขวนขวายตื่นเถิดชาวไทย บ้านเมือง ยามเฟื่องฟุ้งรุ่งเรืองก็อย่าลืมขวนขวายเผลอกลัวศึกมาเราจะพากันตายจำไว้เถิดสหายตื่นเถิดชาวไทย